คลิปนี้มาดูเสือภูเขาบ้างนะฮะ เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า อะไรนะ เดือนในหมู่ดาวหรือเปล่า ดาวในหมู่เดือนนะฮะ อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะปกติจะเห็นแต่เสือหมอบ นะ เป็นตับเลยนะฮะ เนี่ยเรียงเป็นตับเลย เป็นโกดังที่ขายเสือหมอบเยอะที่สุดเลยนะฮะ มือสองนะ ทุกแบรนด์ทั่วโลกนะฮะ อยู่ที่นี่หมดแล้ว คลิปนี้ลองดูเสือภูเขาดูนะฮะ นี่ เทคนะฮะ เสือภูเขาก็ไม่น้อยหน้านะ แต่ละคันเนี่ยเข้ามานะฮะ แล้วเขาบอกไม่แพงนะฮะ หมื่นนิดๆนะฮะ เทคเนี่ย เทคอะไรเนี่ย อันอัมบา อันอัมบา เนี่ยนะ อ่า อัลฟานะ อัลฟา นี่ สวยนะฮะ เทคคันนี้ นี่ โช้คนะฮะ โช้ค น่าจะเป็นโช้คน้ำมันนะ อึ๊บ นี่นะฮะ มีสองคันนะฮะ ที่เข้ามาเนาะ จานหน้าสามใบเลยนะฮะ นี่เทค สวยนะ คันนี้สวย สวยงาม อ่า เป็นชุดขับ Deore นะฮะ Deore Deore นะฮะ จานหน้าสามใบ ปกติเป็นสเปคของเสือภูเขาอยู่แล้วนะฮะ เสือภูเขาทั่วไปนะ นี่นะฮะ ก็คือจานหน้าสามใบอยู่แล้วเนาะ เป็น เป็นมาตรฐานของเสือภูเขา อุ้ย แว่นหล่น ขออภัยนะ มาตรฐานของเสือภูเขาอยู่แล้ว นี่ แต่ว่าสวยนะ ดิสเบรกนะฮะ ดิสเบรกสองล้อเลยนะ ล้อหน้าล้อหลังนะ ยางแล้วยางดูดิ ยางนี้แทบ โอ้โห ดอกยาง นี่นะฮะ ไม่ได้ใช้กันเลยเปล่าเนี่ย ดูนี่ เนี่ย เสือภูเขาไซส์ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่าเฟรมเขาเฉียงลงนะ แต่ว่าก็ดูไว้บ้างก็ดีนะ ไซส์สี่แปด สิบเก้านิ้วนะ ไซส์สี่แปดเนี่ยเขาบอกว่าสิบเก้านิ้วนะฮะ ดูไว้หน่อยก็ดี แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับไซส์นะ เพราะว่า เนี่ย โอ้โห คันนี้ขอบอกว่างามไส้จริงๆ สวยงามนะฮะ เนี่ย เบรกนะฮะ เบรก ดิสเบรกหลัง ล้อนะฮะ ล้อของของอะไรเนี่ย Bontrager เลยนะฮะ คู่บุญคู่บารมีของเทคเลยนะฮะ Bontrager เนี่ย เอ ที แปดห้าศูนย์ นะฮะ ดิสสองเก้า อ่า ขอบล้อสองเก้านะฮะ ยี่สิบเก้า โอ้ ล้อใหญ่เลยนะฮะ นี่ ล้อยี่สิบเก้าเนาะ นี่นะฮะ ก็คือตัวแต่งของเขานะฮะ ชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็น Bontrager นะฮะ ของเทคเนาะ แล้วหน้าสามใบนี้เอาไว้ขึ้นเขาเลยนะฮะ รถประเภทนี้นะ จานเล็กนะ ขับจานเล็กนี่เบาหวีเลย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะฮะ อันนี้เทคนะ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปดูราคาให้ เดี๋ยวดูไปก่อน ดูทีเดียวเลย นะ แล้วเดี๋ยวผมไปดูราคาให้ทีนึง เพราะว่ามันเป็นรถเขายังไม่ได้เขียนโค้ดเลยนะ พวก อี อี อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นรถเข้ามาใหม่นะฮะ นี่ใจแอนคันนี้ โห ใจแอนคันนี้ก็ นี่นะฮะ ดูดอกยางเขา อุ้ย นี่ นี่นะฮะ ใจแอน เอ ที เอ็กซ์ นะฮะ เอ ที เอ็กซ์ อ่านกับหัว เป็นดิสทั้งคู่เหมือนกันนะฮะ ดิส ดิสทั้งคู่เหมือนกัน นี่ อ่า โช้ค น่าจะเป็นโช้คน้ำมันเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ ชุดขับเป็น ทัวนี่นะน่าจะเป็นผมอ่านไม่ผิดเนาะ ทัวนี่นะฮะ จานหน้าสามใบเหมือนกันนะสเปคเป็นมาตรฐานของเสือภูเขานะเพราะว่าเขาต้องใช้ขึ้นเขาก็คือใช้ใบเล็กนะ หลายคนยังไม่เคยปั่นนะถ้าเกิดขึ้นเขาอ่ะโอเคเลยแต่ถ้าเกิด ลงเขานะต้องใช้จานใหญ่นะใช้จานเล็กเบาหวิวเลยนะฮะ ยางเป็นเคนด้านะฮะนี่ เคนด้านะฮะ ล้อน่าจะใกล้เคียงกันนะยี่สิบเก้าเนาะกับเทคคันเมื่อกี้เนาะ นี่นะฮะ โอ้สวยจริงนะ ใจแอนนะฮะ นี่นะฮะชุดขับ นี่เป็นโช้คน้ำมันนะเดี๋ยวผมไปดูราคาให้นะ นี่นะฮะ สีฟ้าสวยนะฮะเบาะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไซส์ ไซส์อะไรวะ มองไม่เห็นนะขออนุญาตใส่แว่นไซส์ M นะไซส์ M เนี่ยไซส์ M นะฮะแต่จริงเสือภูเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเสือหมอบนะคือเฟรมมันลาดลงนะมันไม่เหมือนเสือหมอบเฟรมตั้งเนาะตอนเฟรมลาดลงมันก็ทำให้เราสามารถคล่อมได้ขี่ได้นะฮะ ปั่นจักรยานเป็นขี่ได้หมดแหละ นี่นะฮะดิสเบรก ล้อก็ นะยางเคนด้าด้วยนะฮะเฉพาะยางเนี่ยเป็นพันแล้ว นะไม่ใช่ถูกๆนะเส้นหนึ่งนะยางนอกของเคนด้าเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ย นี่นะฮะ ดอกยางเงียบเลยนะฮะ เนี่ยยางเขาสวยมาก น่าจะเป็นกันหนามด้วยนะยางเคนด้าเนี่ยหนานะฮะ หนาและนิ่ม ดูดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมดูราคาให้นะฮะ อ่าเนี่ยเขามีโบชัวอยู่นี้นะฮะถ้าเกิดใครมาดูเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นะ มีโบชัวตั้งให้เลยหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะ นี่ เดี๋ยวนะ จะอยู่ในนี้ไหม อ่าอยู่อยู่อยู่นะโอ้ยหมื่นเดียวหมื่นหนึ่งพันบาทนะฮะที่ผมบอกหมื่นเดียวเพราะเขาลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยลดอีกประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทนะฮะก็แสดงว่าไม่ถึงหมื่นนะ นี่นะฮะ ล้อสิบเก้านิ้วด้วยนะฮะดิส ของเทคนะฮะแล้วก็ใจแอนคันนี้โอ้หมื่นเดียว หมื่นเดียวเนี่ยลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ แปดพันห้าร้อย เองนะฮะได้ใจแอนแล้วนะฮะเป็น เอ ที เอ็กซ์ Disc Brake นะฮะดิสสายนะดิสสาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะไซส์ M นี่นะฮะแต่อันนี้ไซส์ยี่สิบเก้านะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ โอ้โห สองคันนี้นะฮะเทคกับ ใจแอนเสือภูเขานะใครที่อยากได้มามาดูได้เลยนะติดต่อได้เลยนะสภาพอย่างนี้พร้อมใช้ เนียบๆเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเดี๋ยวเขาทำให้เสร็จ นะต่างจังหวัดส่งด้วยนะฮะสองคันนี้นะ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้นะเทคนะฮะเทคคันนี้ชัดๆเลยนะใครอยากได้แคปนะ มีส่วนลดอีกนะลองคุยกับเขาดูเขาลดให้นะลดให้แน่นอน นะหลายคนบอกว่าดูจากคลิปนี้ได้ไหมได้นะบอกว่าดูจากคลิปนี้ช่องนี้ก็ได้นะ นี่นะฮะเทคนี่ นะฮะแล้วก็ใจแอนอันนี้เดี๋ยวผมอ่ะผมหยุดไว้ให้นิ่งๆนะเผื่อใครอยากจะแคปนะ นี่ใจแอนคันนี้นะฮะแปดพันห้าเทคก็ เทคก็ หมื่นหนึ่งลดอีกพันห้าก็ประมาณเก้าพัน เก้าพันนิดๆนะ นี่ นะฮะอ่าแคปเอาเลยนะฮะแคปเอาเลยนะ นี่นะฮะใจแอนนะกับเทคนะ ไม่ถึงหมื่นนะสองคันนี้นะฮะลดได้เลยสภาพดีๆอย่างนี้ไปซื้อของใหม่เนี่ยมันแพงกว่านี้ <laughs> ราคาสูงกว่านี้เยอะเลย นะฮะ อันนี้ได้สภาพเหมือนใหม่เลยนะโอเคนะฮะ นะแล้วถ้าใครอยากได้เสือหมอบก็มีอีกเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผมมาอัปเดตให้ดูประจำเลยนะฮะ นะ นี่สภาพคันนี้สวยงามจริง ขาวจั๊วเลย